การทำเป็นรูปแบบนี้ ไม่ใช่หลวงพ่อคิดขึ้นมาหลวงพ่อเทียนทำมา ตาม ครู อาจารย์ เรียนตามพ่อก่อตามครูมาศิษย์มีครู หลวงพ่อเทียนมาสอนพวกเรา ให้ จังหวะที่หนึ่ง หนึ่งในจังหวะเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12 13 14 15 15จังหวะนะ <laughs> ให้รู้อยู่15ครั้ง แต่ละจังหวะห่างกัน ถ้าทำชำนาญจะได้วินาทีละหนึ่งจังหวะ หนึ่งเหมือนกับเข็มในก็ติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก รู้ทุกวินาที